เอ้ย เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Assetto Corsa นะครับสำหรับคลิปนี้ผมพาทุกคนมาเล่นนะครับผมนะฮะ เจ้า Isuzu D-Max นะครับสองพันยี่สิบสี่ครับผมคันนี้เลยนะฮะ ก็เครดิตรถนะครับผมอ่าเพจ Purple-Garage นั่นเองทุกคนนะครับผมจะใครที่อยากได้นะครับผมนะรถมาวิ่งนะครับผมในเกม Assetto นะฮะ ก็เข้าไปดาวน์โหลดที่เพจของ Purple-Garage ได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นเองนะทุกคนนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะพาวิ่งนะครับผม Map Thai นะฮะเป็น map จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมนะฮะดอยสุเทพนั่นเองนะครับผมนะก็ขอบคุณสำหรับ map สวยๆด้วยนะฮะ ก็จะทิ้งเครดิตไว้ใต้คลิปเช่นกันนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมรายละเอียดของรถนะครับผมวันนี้เราก็มาในโทนของสีดำนะทุกคนนะครับผมนี่ นะฮะแล้วก็ล้อแม็กของ เอ็ม เค นั่นเองทุกคนนะครับผมนี่โอ้โห กำลังมาเลยฮะลายนี้นะครับผมนะก้านนี้เนี่ยกำลังมาเลยทุกคนนะครับ คันนี้ก็เนี่ยมีการตกแต่งนะครับผมนะฮะ เขาเรียกอะไรอ่ะใส่ถุงลมนั่นเองทุกคนนะฮะผมนะฮะโดยการกดนี่ครับผม อันเทอร์เนตแล้วก็มาเลขเก้านี่ทุกคนนะฮะก็จะทำให้ตัวรถนี่สูงขึ้นนะฮะ การโหลดนั้นก็ ใช้อ่าอันเทอร์เนตแล้วก็เลขแปดนะครับผมนะ แล้วก็จะเตี้ยลงนะทุกคนนะผมนะฮะนี่ประมาณนี้เลยทุกคนนะฮะ นี่เราเบิ้ลเครื่องให้ดูนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับผมวิ่งกันเลยนะฮะ ว่าแมปนี้จะสวยงามขนาดไหนทุกคนนะครับผม นะฮะก็ ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะใครที่ชื่นชอบนะฮะกระบะซิ่งแบบไทยๆทุกคนนะครับผม นี่ ผมไม่รู้ว่าจะวิ่งไปทางไหนทุกคนนะลองวิ่งไปเส้นนี้ดูแล้วกันนะฮะ ไม่แน่ใจนะให้ออกทางไหนนะทุกคนนะ เอ้ยให้ดูแบบ ช้าๆก่อนทุกคนนะฮะมุมแบบแจ่มๆก่อนนะ นี่ฮะ บีบแตรสักหน่อยครับผม เอ้ ตัวคนขับนี่ก็แต่งเต็มนะทุกคนนะฮะ ผมจำวิธีแบบว่า ทำให้เป็นแบบว่ามันคนปกติยังไงฮะลืมแล้วทุกคนนะ <laughs> เอาเป็นว่าเราขับ เอาดูตัวรถแล้วกันนะทุกคนนะฮะ โอเคเรากดมุมมองกล้องนะครับผม แม่ทำแมปมาแบบ สวยงามมากเลยทุกคนนะฮะ ซึ่งความสมจริงของแมปนี้ผมไม่รู้นะฮะผมไม่เคยไปเชียงใหม่นะฮะ อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยข้างๆนี่ ใหญ่มากเลยทุกคนนะ วันนี้วิ่งแบบคันเดียวๆทุกคนนะครับผมนะฮะ ไม่มี traffic นะทุกคนนะฮะ ด้านข้างนี่เป็นไร พาดูก่อนนะผมพาดูก่อนนะฮะ กดอะไรเนี่ย อาคารจำหน่ายผลิตภัณฑ์นะครับผมนะฮะเอ เดี๋ยวนะทุกคน ไปกดโดนอะไรวะเนี่ย อ่าฮะ นี่ครับผม รายละเอียดเยอะมากทุกคนนะครับผมแบบนี้นะดูแล้วนะทุกคน แล้วลองวิ่งไปดูนะครับ ฝั่งนี้เอ้ย อ๋อฝั่งนี้สุดแล้วทุกคนนะครับผมเรามาผิดทางนั่นเองนะ เราต้องวิ่งไปอีก ฝั่งหนึ่งนะทุกคนนะฮะ โอเคโอเคครับผมได้เลยได้เลยนะไม่ยากนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะวิ่งยาวๆกันเลยทุกคนนะครับผม <laughs> อย่าขึ้นฟุตบาทดิลูกพี่ เออ เดี๋ยวผมจะพาวิ่งยาวๆเลยนะฮะ ไปดอยสุเทพกันทุกคนนะ นี่ ดอยสุเทพครับผมกี่กิโลไม่บอกนะทุกคนนะ สวนสัตว์เชียงใหม่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายทุกคน ดอยสุเทพนี่ตรงไปนะ ขับชิวๆทุกคนครับผม เดี๋ยวจะอัดทางตรงนะทุกคนนะ ว่าคันนี้จะแรงขนาดไหนทุกคนนะ เอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นกระบะแข่งแล้วกระบะแต่งแล้วกันนะ อันนี้ก็ถ่ายมาลากทุกคนนะแต่ว่าไม่ได้ลากเยอะนะฮะลากนิดเดียวนะทุกคน อือหือ สวยงามทุกคนนะ โอ้โห แต่ว่าเขาเรียกว่าโค้งเยอะจริงทุกคนนะ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษทุกคนครับ เฮ้ยหลุดหลุดหลุด เราค่อยเร่งความเร็วเอานะทุกคนนะ แหมเขาเรียกว่า สุดยอดแห่งโค้งเลยทุกคนนะ ก็เหมาะดีครับสำหรับสายซิ่งนะครับผมนะ แต่ว่าถนนจริงนี่ ไม่แนะนำทุกคนนะ แต่ว่าในเกมนี้นะฮะมันลองฝึกเล่นกันดูได้นะถ้าไม่หลุดโค้งอ่ะค่อยไปขับจริงนะ <laughs> เออ มาดูว่าเราจะวิ่งไปถึงโค้งเอ้ยไปถึงดอยนี่ ใช้เวลาเท่าไหร่ทุกคนนะ ไปดูป้ายเลย ใช้เกียร์ต่ำทุกคนนะฮะ ว่าวิ่งได้หกสิบเอง <laughs> โค้งนี่แบบว่าเกือบ เกือบรอบเลยทุกคนนะ ขึ้นไหมฮะจะได้สักร้อยไหมฮะ เพิ่มความเร็วแล้วทุกคน นี่ รอบตัดเลยนะฮะ เอ้ย มันนะทุกคนนะ สับเกียร์กันน่าดูทุกคนนะฮะถ้าใครที่แบบว่า ขับเร็วๆนะทุกคนนะนี่ มีโอกาสเหยียบทุกคนนะ ร้อยยี่ทุกคน หลุดเรียบร้อย <laughs> เออ นั่นไงบอกแล้วว่าอย่าห้าวทุกคนเนื้อผมนะฮะ หลุดเลยทุกคนนะฮะจะออกยังไงแล้วทีนี้ แหมผมบอกเลยนะครับผมนะฮะว่าอันตรายจริงทุกคนนะหลุดแล้วนี่ มีแต่เหวเลยทุกคนนะ ไม่ชำนาญทางนี่บอกไว้เลยนะครับผมอันตรายนะฮะ มาผิดทางเมื่อสักครู่ผมก็วิ่งมาฝั่งนี้เลยเลย <laughs> เดี๋ยวเริ่มวิ่งใหม่เลยทุกคนนะ ซิ่งกันต่อทุกคนนะฮะนี่ ช่วงล่างต้องดีทุกคนนะ <laughs> นี่นะฮะ ถึงกี่โมงถึงกี่โมงดอยสุเทพนะกี่โมง <laughs> แหม อย่าให้ตกดีนะทุกคนนะฮะตกนี่ได้เริ่มใหม่เลยนะทุกคนนะ ขึ้นไม่ได้นะเมื่อสักครู่นี้ขึ้นไม่ได้เลยนะฮะ โอ้โหทำเป็นเล่นไป แล้วเกียร์ต่ำแล้วเกียร์ต่ำ ระยะทดเกียร์นี่สองสามนี่มันรู้สึกว่ามัน ห่างทุกคนนะ ห่างเลยทีเดียว นี่ฮะ ตรงนี้โค้งเยอะทุกคนนะใช้เกียร์ต่ำหน่อยทุกคนนะ นี่ เมื่อสักครู่หลุดโค้งไหนวะเนี่ย ห้ามหลุดเด็ดขาดครับผม ไปฮะ ประมาณเจ็ดกิโลนะ แม่ ขับจริงมีอ้วกทุกคนนะฮะ <laughs> นี่ อื้อหื ระวังถนนลื่นด้วยนะฮะนี่ โค้งเยอะจริงทุกคนนะ แหม ผมว่าถ้าขับแบบมอไซค์ไปวันสนุกน่าดูทุกคนนะ แต่ต้องระวังทุกคนนะ หลุดนี่หมายถึงอันตรายเลยทุกคนนะ อันนี้เขาน่าจะสร้างเป็น เลนเดียวใช่ไหมฮะ น่าจะใช่นะครับผมเพราะว่าไม่ไม่มีรถสวนเลยนะ ดูจากเส้นเลนเลยนะฮะ นี่ มีดิฟมีดิฟนะครับผมเล็กน้อยเมื่อสักครู่ อันนี้ผมขอลากเกียร์สองเลยฮะเพราะว่า โค้งตรงนี้แบบว่าจัดมากเลยทุกคนนะครับผม นี่ ต้องดิฟนะทุกคนนะฮะ <laughs> ถ้าใครแบบว่าโอ้โหสายดิฟเก่งๆทุกคนนะ มาลองเล่นแบบนี้ดูทุกคนผมว่าน่าจะได้ คอนเทนต์ที่ <laughs> คอนเทนต์ที่สุดเลยทุกคนนะ แหม อันนี้ก็บานดิฟยากทุกคนนะฮะ ประมาณเจ็ดกิโลทุกคนนะฮะยาวไปอือหือ มีร่องน้ำตลอดทางเลยทุกคนนะฮะเราตกร่องน้ำนี่ก็ขึ้นไม่ได้เลยนะ รถจริงก็ขึ้นไม่ได้ทุกคนนะฮะ นี่ ใช้ความเร็วได้ไม่ถึงร้อยทุกคนนะฮะ แต่รถคันนี้ทำมาดีทุกคนนะ control ง่ายทุกคนนะ ไม่เวอร์ จากพวงมาลัยเท่าไหร่ทุกคนนะ อันนี้เป็นช่วงขึ้นนะทุกคนนะขึ้นดอยแล้วนะฮะ ไม่แน่ใจว่าได้ทำขาลงไว้หรือเปล่านี่ครับผมสำหรับแบบนี้นะ ต้องมาดูกันว่าถ้าเราไปถึง ยอดดอยแล้วมันจะมีแบบว่า จะมีที่ลงหรือเปล่าทุกคนนะนี่ เริ่มชันแล้วทุกคนนะ คิดว่าน่าจะใกล้แล้วนะทุกคนนะ นี่ครับผมถึงแล้วเหรอ <laughs> โอ้ ถึงยอดดอยแล้วทุกคนนะฮะ